สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำ Revo Smart Cab หน้าหมูป่าสองคันนะครับ สองคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่นะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำสองแบบเลยนะครับเป็นแบบ คันนี้คือเป็นแบบไม่มี Carryboy นะครับ ส่วนอีกคันนึงนะครับเป็นแบบมี Carryboy ทรง เก๋งนะครับเสมอหลังคานะมีสองคันนะ นี่เดินดูรอบๆไปก่อนนะครับก่อนค่อยลง รายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ สองคันที่เห็นนี้นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะครับปี สองพันยี่สิบ ทั้งสองคันเลยนะครับ เลขไมล์เท่ากันครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ รถเกรด A ทั้งคู่นะครับผม ราคาเล้าใจไปเลยครับ สามแสน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ราคาดีนะครับราคาโดนใจนะอ่าดู นี่นะ ดูก่อน นี่นะอีกคันหนึ่งกทนี้ล็อตเดียวกันครับกท ใกล้เคียงกันเลยนะ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้กทห้าหกเจ็ดสี่นะครับผมดู คันนี้สวยงามเลยดูหน้าตรงหน้าตาดุดันนะคะ นี่ไฟสวยครับฮาโลเจนสวยงามนะนี่โอ้ เครื่องยนต์นี่เดินเงียบๆเรียบๆเลยนะดู นะ ห้องเครื่องมันก็จะเลอะนิดนึงนะครับอาจจะไม่นิดก็ได้เพราะว่ายังไม่มีการล้างนะครับรถเพิ่งคืนมาก็แซมก็นำมา แนะนำให้ดูก่อนเลยนะดูฝากระโปรงหน้าก่อนดู สวยงามนะ ซอกด้านในมะสวยงาม เห็นตัว L ไหมไปดูก่อน ฝุ่นเยอะนิดนึงอ่า ตัว L นะมันอาจจะจางๆหน่อยนะ ซอกสวยนะครับ ห้องเครื่องเลอะแต่ไม่ได้เลอะน้ำมันนะเลอะแต่ไม่ได้เลอะน้ำมันนะ สติกเกอร์มอกสวยแผ่นเพจสวยงามนะครับ ปั๊มว่าปียี่สิบนะครับมุมล่างด้านขวานะครับผม นะดูแก้มดูสวยไหมแก้มสวยนะ สติกเกอร์ตาไก่มีอยู่นะ มีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อกันตัวนี้เนี่ยกันมากระแทกกันโดนตัวถัง ถ้ามีการทำสีมาหรือไม่โดนมาเนี่ย ไอ้สติกเกอร์ตรงเนี้ยมันก็จะเรียบไปเลยนะครับผมไม่มีรอยนูนแบบนี้นะ วิธีการสังเกตนะครับ คานตัวถังด้านในเห็นไหมไม่เงานะเห็นไหมไม่เงาเลยถ้าเทียบกันเห็นไหมไม่เงาต่างกันชัดเจนนะ คานต้องไม่เงานี่ mark จากโรงงานไฟเดิมนะเห็นไหมขีดเขียวๆนี่จากโรงงาน น็อต น็อตไฟหน้าน็อตคานของตัวโตโยต้าต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับจะแตกต่างกับของ D-Max ของ Isuzu D-Max นะ ตัวนั้นเนี่ย น็อตเขาจะเป็นสีเดียวกับคานนะครับ อย่าเข้าใจผิดเนาะเนี่ย mark จากโรงงานอยู่เลย หัวน็อตสวยไหม สวยงามนะดูเห็นไหม ไม่เงาตัวถังด้านในต้องไม่เงานะครับ ชัดเจนนะสติกเกอร์โตโยต้าชัดเจนนะครับ mark ต่างๆดูชัดเจนนะ mark ต่างๆชัดเจน เนี่ย แต้มจากโรงงานอยู่เลยนะเนี่ยเห็นไหม ดำสนิทเลยนะตัว R ลืมให้ดูตัว L นะเนี่ยเห็นไหมดำสนิทเลย เราก้มดูก็ได้เนี่ย เนี่ยหม้อน้ำเดิมๆนะหม้อน้ำเนี่ยเดิมๆเลย นะหม้อเดิมๆนะครับเนี่ย เสียงดีนะครับเนี่ยเสียงดี หัวน็อตที่เครื่องยนต์ไม่มีสนิมนะครับผม นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยสวยนะ ปั๊มชัดเจนนะครับ เดิมๆ เอ บี เอส ต่างๆปั๊มลมต่างๆอ่ะดูเนี่ย เดิมๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดเจนนะ ฝาเนี่ยก็ต้องมีตาไก่เห็นไหมอันนี้อาจจะหลุดนิดนึงมันความร้อนนะบางทีก็หลุดเนี่ยตาไก่ชัดเจนนะต้องมีสติกเกอร์ด้วยเช่นกันรอยอาร์คนะครับ ฝากระโปรงก็จะไม่เงาเนี่ยเดินไล่ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตาสติกมันจะเป็นเนี้ยเป็นเหมือนเอ่อ พลาสติกใสๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันกับเนี่ยเหมือนกันใช้เหมือนกันนะครับต้องดูนะดูนิดนึง ขออนุญาตปิดฝานิดนึง อ่ะ อ่าดู ขาวไม่มุกนะครับขาวด้านนะ ขาวกระดาษนะล้อกระทะ ขอบสิบเท่าไหร่เอ่ยสิบห้านิ้วนะครับคันนี้ยางปีโอ้โหได้ยางใหม่ด้วย ปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับยางต้นปียางเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว นะโหยางใหม่มากล้อกระทะนะ สติกเกอร์ก็เดี๋ยวลอกออกให้นะมือเปิด กระจกมองข้างสีดำด้านนะครับ กระจกอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับกระจก มองข้างนี้ ปรับไฟฟ้านะเนี่ยปรับให้ดูเนี่ยปรับไฟฟ้านะนี่ปรับไฟฟ้านะแต่พับมือนะครับพับมือนะแจ้งเลย รีโมทหนึ่งดอกนะครับผม ดูเลขไมล์ก่อน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผมนี่นะ ดูอ่ะ Smart Cab นะอันนี้ นี่นะสวยงามนะ ดูสติกเกอร์ที่กระบะก่อนนะอยู่ชัดเจนนะ ดึงเลยเนี่ยรอยอาร์ค ชัดเจนนะ ถัดมา นี่รอยอาร์คชัดเจนมาก เราดูแก้มต่อได้เนี่ย แก้มซอกแก้มด้านในนะหัวน็อตไม่ล้มนะ ถัดมาเราก็ดูซอกด้านในที่กระบะ cab เห็นไหมสวยไหมนี่ เดิมต้องเป็นแบบนี้นะเราก็เล็บจิกไป น่ะรอยเล็บชัดเจนนะ ชัดเจนมากสวย ดูช่วงล่างหน่อยสิ โอ้โห ไม่มีสนิมนะสวยงาม นะครับ ประตงประตูเป็นไงเนี่ยยาแนวเนี่ยต้องมีต้องไม่ขาดตอนนะเห็นไหม รอยอาร์คเลยสวยงามนะเนี่ย เนี่ย สวยงามนะเอาเล็บจิกไปก็ได้ เดี๋ยว อึ๊บ นี่รอยเล็บนะ นี่นะเป็นเบาะผ้าเนาะเบาะผ้าเป็นเกียร์ เดินหน้าหก speed นะครับผมแอร์ก็มาตรฐานเลยอันนี้จะเป็นระบบสัมผัสเดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้เป็นวิทยุ อ่า
สภาผู้แทนราษฎรที่สสอภิปรายเมื่อวานนี้
อ่าเอฟ เอ็ม เนี่ยเนี่ยก็เปิดเสียง เชื่อมต่อบลูทงบลูทูธได้นะครับ
นำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปปรับปรุง ยืนยันเดือนกุมภาพันธ์นี้ส่งให้สภาพิจารณา
ยูเอสบี ก็ด้านนี้นะครับผมปิดก่อน อ่า มาขอดูในส่วนของสำเนาเล่มกันหน่อยสำเนาเล่มคันนี้นะครับเป็นจดแบบวงเล็บไม่มีหลังคาเนาะปี สองพันยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับผมคันนี้นะ อ่าคันนี้แคปิตอลเหมือนเดิม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะชัดเจนนะครับผม เบาะคงเบาะแคปถือว่ายังสวยอยู่เลยก่อนส่งมอบพวกอุปกรณ์เนี่ยแซมก็จะดูให้แน่นอนนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะครับผม มา ไปต่อที่กระบะท้ายหน่อยเนี่ยสวยนะ เนี่ยลูกกระบะเนี่ยเห็นไหมรอยอาร์คชัดมากเนี่ยเห็นไหมลูกค้าต้องดูนะครับเวลาดูรถที่กระบะท้ายนะต้องมีรอยอาร์คนี้นะครับถ้าไม่มีแสดงว่าโดนมาแน่นอน เนี่ยเสียงกองกองเนี่ยไม่เคยทำสีเลยเนี่ยนะ โอ้ดูคัสซีดำปีดเลย สวยมากดำปื้ดเลยนะครับ มุดเลยเนี่ยช่วงล่างสวยไหม เนี่ยสวยงามนะ คันนี้ไม่มีแครี่บอยนะครับผม มีหรือไม่มีแครี่บอยแสดงว่าขายราคาเท่ากันนะ อ่ะดูท้าย เดี๋ยวลูกค้าดูนะ ด้านขวาหน้าตาแบบนี้นะรอยอาร์คสองจุดด้านซ้ายต้องหน้าตาเหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันอาร์คสองจุดเหมือนกัน นะ สี่ แอล ชัดเจนนะ รอยอาร์คอยู่ มีไหมมีไหม นี่รอยอาร์คอยู่ชัดเจน สี่ อาร์ นะ เนี่ยสวย นะออกเลย มุดดูเนี่ย แหนบดำเพลาดำสวยงามนะ เนี่ยดำปื้ดเลย นะ นี่ กระบะท้ายนะสวย นะสวยงาม รอยคันนี้น้อยมากครับเนี่ยขัดก็น่าจะออกคันนี้จะตำหนิน้อยกว่าคันที่มีแครี่บอยนะเนี่ยดูตำหนิ น้อยมากน่าจะล้างส่งมอบได้เลยเนี่ย พวกรอยเนี่ยน่าจะปั่นออกนะครับผมอ่ะนี่หนึ่งคันละต่อไปไปดู คันนี้บ้างดีกว่าคันที่มีแครี่บอยคันนี้จะมีตำหนิเยอะกว่ามองเห็นเลย กันชนหน้าเนี่ยแตกละต้องเคลมแล้วเนี่ยอันดับแรกเลย นะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆก่อนนะคันนี้กทห้าหกเจ็ดสองเลขไมล์แสนสองเหมือนกัน นะ ลองดูก่อนนะครับ หัวนงหัวน็อตสวยไหม อ่า หัวน็อตก็สวยเช่นกันนะ ตัว L ชัดเจนเหมือนกันนะฝาไม่เงาเหมือนกัน ตาไก่ก็มีเหมือนกันเห็นไหมต้องมีเหมือนกันนะครับ ซีลยาแนว ตรงแนวเลยเนี่ยไล่ดู ดูด้านข้างเนี่ย เหมือนกันนะ ดึงเลย เนี่ยเนี่ยสวยงาม สติกเกอร์มอกแผ่นเพจสวยงามนะครับคานไม่เงานะเห็นไหมคานไม่เงา ต้องไม่เงานะเห็นไหม mark เหมือนกับคันเมื่อกี้เปียบเนี่ย ตัว L หัวน็อตดำสนิทนะดำสนิท ดูด้านในเนี่ย สนิทเลยนะครับ สติกเกอร์โตต้านะครับเนี่ย mark จากโรงงานเนี่ยอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย mark ต่างๆ ตัว L นะครับเนี่ยหัวดำสนิทเนี่ย mark ต่างๆนะ เราก็ก้มดูหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยคือผ่านการใช้งานนะนี่คือหม้อน้ำที่ปกติผ่านการใช้งานนะครับผม นี่นะ แต่ไฟฝั่งที่มีเนี่ยด้านขวาเนี่ย มันทำไมมันดูหมองๆแปลกๆเนาะ ต้องลองขัดดูนะไม่ใสเลย คันนี้ค่อนข้างที่จะลุยมามากกว่านะดูมีคราบขี้โคลนละ แล้วเหมือนมี สนิมขึ้นละนะเดี๋ยวดูช่วงล่างไปพร้อมๆกันแต่ว่าหน้าเดิมนะนี่หน้าเดิมอยู่ เนี่ย โอ้ คันนี้ผิดปกติแล้วเห็นเพิ่งเห็นเหมือนกันแก้มขวาทำมาแล้วนะเสียงแหนเลย เสเสียงของ คอโปแลกเกอร์เนี่ยเห็นไหมเสียงก็ทึบๆเนี่ยเสียงประตูสังเกตไหมหูมือดำมากอายยังเลย เห็นไหมเนี่ยเสียงยังไม่ทำสีเสียงมันจะก้องก้องก้อง แสดงว่ามีการแกะแก้มในก็ไม่เหลือแล้ว นั่นชัดเจนนะเนี่ยเห็นไหมหัวน็อตล้มแล้ว คันนี้มีตำหนิเนาะแจ้งก่อนเลย อ่ะตำหนิที่แก้มขวาแล้วนะ แล้วก็ไฟหน้านี่ แปลกๆครับก็ว่าแล้วเชียวนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆเนาะ มา ดู ยางน่าจะใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ย ยางยี่สิบสี่ปียี่สิบสี่เหมือนกันเนี่ยดู โอ้ช่วงล่างอันนี้น่าจะไปลุยอะไรมาเดี๋ยวแซมดูก่อน อืม ช่วงล่างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคันนี้นะแต่กระบะท้ายมีไหมอ่ามีรอยอาร์คอยู่เช่นกันนะ รอยอาร์คอยู่ อ่ะ ดูภายในสิ อ่าเลขไมล์เท่ากันครับแสนสองสามหมื่นกิโลเมตร กุญแจเหมือนกันครับรีโมทหนึ่งดอกเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะผ่านไปไวๆเลยนะครับเพราะเหมือนกันเนี่ย สวยงามเหมือนกัน นะครับผมสวยกันนะครับผม พวกยาแนวดูซิอาร์ค อืมอยู่ นะครับ อ่า ด้านข้างเดิมนะมีแค่แก้มแก้มขวานี่แหละ นะครับ อ๋อ เนี่ยลุยมาอ่าช่วงล่างก็สวยเหมือนกันนะ ช่วงล่าง แต่ว่าลุยมากกว่าคันนี้ถ้าเทียบแล้วลุยมากกว่า โหดูข้างหลัง ค่อนข้างลุยเลยหน้าตาเหมือนกันนะเห็นไหม เหมือนกันนะครับผม อืม อ่า นี่คันนี้เหมือนเริ่มเริ่มนะต้องใช้คำว่าเริ่มเริ่มมีสนิมละ นะเนี่ยเนี่ยโอ้ชัดละชัดละ นะครับผมก็ ถ้าให้แนะนำก็ น่าจะไม่ยากเลยก็ต้องเป็นคันนี้แหละ ห้าหกเจ็ดสี่เนาะ ห้าหกเจ็ดสี่เลยแนะนำเลย เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะครับผม ราคา สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คันนี้ก็ราคาเท่ากันเนาะ ถ้าให้แนะนำก็แนะนำคันที่มีแคลรี่บอยเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำคันนี้นะขออนุญาตแนะนำคันนี้นะ เดี๋ยวแซมจะถ่ายรูป เอาไว้ใครสนใจอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรหาแซมได้เลยนะเดี๋ยวแซมถ่ายรูปภาพนิ่งเอาไว้เบอร์โทรแซมเบอร์เดิมนะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ในช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะไลน์ของแซมชื่อ I am Sam นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะเออลืมบอกไปรถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับผม